วันนี้พวกเราพวกเราอ่ะมีพี่ชายสุดหล่อ
เอาแล้ว
พี่ชายสุดหล่อ
ขอเรียนเชิญพี่ชายสุดหล่อขึ้นมาได้เลยนะครับ
พี่ชายสุดหล่อ ไหนครับพี่ชายสุดหล่อครับ
อันนี้มันไอ้คนนี้ไม่น่าใช่นะคนนี้
คนนี้ไม่ ไอ้พี่เหรอ ไอ้พี่ เราไอ้พี่อะ
ไหนอะ
พี่ชายสุดหล่อที่ว่าคือพี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> Knock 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 เชียงใหม่ ถึงช่วงนี้จะปล่อยตัวจนเป็นหุ่นหมี แต่ก็เป็นพี่ชายแสนดี เอ็ม ซี Top Tap ครับผม
สวัสดีครับ
แอบคิดมาข้างล่าง แอบคิดมาข้างล่างอ่า
อ่า
ตอนดูน้องๆน็อกน้องๆกันแล้วแบบ เฮ้ย หรือว่าเราต้องมีกันบ้างวะ เออ ก็เลย ก็เลยมาเป็นพิธีกรในวันนี้ รู้อยู่แล้วป่ะครับว่าจะเป็นผมไม่รู้ใช่ไหม
แหม
ไม่เนียนเหรอ
วันนั้นไม่ก็พูดเองเลยครับเฉลยเลยอันนี้ไม่ได้ spoil ด้วย
คือตอนนั้นเนี่ยไปไลฟ์กับ เอ็น บี พี Box กับ BUS ตอนนั้นมี หก คน แล้วก็เราก็เผลอพูดออกไปแล้ว เราเผลอโพล่งออกไปแล้วไงว่า เฮ้ย เดี๋ยวเชียงใหม่เจอกันเลยอย่างเงี้ย แล้วเราก็คิดในใจ เฮ้ย เขายังไม่ให้บอกนี่หว่า เราก็เลยพยายามเนียนมาตลอด เนียนไหมฮะ คือไปพิมพ์ใน Twitter ว่า เอ้ย เดี๋ยววันอาทิตย์ไปเที่ยวเชียงใหม่ดีกว่า ก็ไม่เนียนเหรอ
เนียน
ตายแล้วตายแล้วแย่แล้ว แล้วน้องๆเป็นไงบ้างฮะสิบสองคน สบายดี สบาย
สบายดีครับ
สบายดี
วันนี้ก็ดีใจดีใจมากๆได้มาเจอกับน้องทั้งสิบสองคน
หล่อได้ที่เลย
แล้วก็ชาวเชียงใหม่ทุกคนนะฮะก็จริงก็เห็นน้องมาตั้งแต่คือตัวแค่เนี้ยเนี่ย
ตอนนี้
ตอนนี้คือสูงใหญ่แล้ว
อ่า
แล้วก็เขาไม่ได้เรียกให้เรามาเป็นพิธีกรมาเป็น เอ็ม ซี ในช่วงเล่นเกมเขาเรียกให้มามาเลี้ยงเด็กถูกไหมฮะวันนี้ก็มาเลี้ยงเด็ก คือตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่เจอกันก็เจอกันคนละช่วงเวลานะบางคนก็เจอก่อน บางคนก็เจอทีหลัง บางคนก็ดื้อมาก บางคนก็ดื้อน้อย บางคนก็ยังตัวเล็ก ตอนนี้บางคนก็ตัวใหญ่แล้ว
อืม
แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือน้องๆทั้งสิบสองคนมองเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วก็เห็นความฝันก้อนโต เฮ้ย เห็นความฝันที่มันเป็นความฝันแบบอะไรอะมันเวอร์ไปเหรอพิม
อ้าวอ๋ออันนี้กล้องจับผมเหรอ
ไม่รู้
ก็ความฝันผมมันยิ่งใหญ่ไงตาผมก็เลยโต
เฮ้ย เออ แต่เห็นเห็นเห็นถึงความฝันเห็นถึง passion ที่มีต่อการเป็นศิลปินของทุกคน แล้วก็ดีใจมากๆ พอซิงเกิลแรกออกมา Because We Shine นี่คือพี่ชอบมากเลยรู้ป่ะ เพราะอะไร เพราะท่อนนี้เลย ให้ทายว่าท่อนไหน
Step watch your step.
เฮ้ย
เฮ้ยคนละเพลงไทย Thailand my bro
Yeah, bro.
เพลง Because We Shine มันมีท่อนนี้ มองแต่ฉันดูดีมีแก้มเธอแดงไป
โอ้ย โอ้
ชอบเพราะอะไร เพราะเชอรี่หยุดแซว
ยิ้ม
พี่จะบอกว่า
ไม่ไม่ ผมกำลังเช็คคีย์อยู่พี่ทอมแฮมร้องเพลงสูงมาก
สูงมาก
เสียงสูงจริงครับ
มันต้องคีย์ไหนเหรอ
ถูกแล้วเมื่อกี้
เออ แต่ที่ที่ชอบเพราะว่าเชอรี่เนี่ยคือชื่อแม่พี่ไง
เฮ้ย
จริงๆแล้วพอเราพอซิงเกิลแรกที่ออกมาปุ๊บแล้วเราฟังถึงท่อนนี้มองตาเธอดูดิมีแก้มเธอเป็นเชอรี่เรานึกถึงแม่ตลอด
เชอรี่ อ่าแล้วเบลอรี่พอพูดถึงเบลอรี่คิดถึงแม่ไหม
ใช่พูดถึงอะไรนะ
เบลอรี่ใจยังเบลอ
เบอร์รี่นี่ไม่คิดถึงละ
คิดถึงอะไร
เบอร์รี่นี่ก็จะคิดถึงลูกผลไม้อะไรอะ
ไวไวส่งมาไว
เออก็ชอบชอบแล้วก็หลายๆเพลงต่อมามันก็เป็นเพลงฮิตแล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้คนฟังทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับแต่ว่า เจอพี่ทั้งทีเนี่ยแน่นอนว่าเกมของเรามันต้องสนุกมันต้องมันอยากเล่นเกมยัง
อยาก
อยากแล้วครับ
ครับ
ทุกคนอยากดูเขาเล่นเกมยัง แต่ก็เล่นไปด้วยกันได้นะเล่นไปด้วยกันได้
อ่า
นะฮะ เกมนี้มีชื่อว่ารหัสลับรหัสรัก
สายลับหรือเปล่านี่
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นยังไงเต้นยังไง
เต้น what เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นการผสมผสานระหว่างวัดโยเกิร์ตกับไลเออร์
ผสมผสาน หลายเพลงหลายเพลงใช่พี่เต้นไฮบริดเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรมันมีอะไรอยู่ไหน
มันมันกินมือโทษโทษโทษ
อ๋อนี่
เอาสีส้มสีส้มสีส้ม
ส้มส้ม
มุกมุกนี้หลายที่แล้วนะเพื่อน
อันนี้คือแบบแรนดอมเพียวๆนะไม่มีเซตไม่มีอะไรเลยคือเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของทั้งสองทีมจะเป็นยังไง ทีมทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
อยู่น้ำเงินแล้วมัน
ผมขอดูหน้าตาทีมหน่อยดิ โอเคทีมพี่มาร์คชนะแล้วผมอะ ผมพูดจริงผมแน่ใจ คือชอบมากของทีมจริงๆวันนี้
เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวยืนตรงนี้นะแต่ว่าเรียงตามสีให้หน่อย
อ่ะ
สีน้ำเงินมาอยู่ฝั่งนี้
ได้ครับ
สีส้มอยู่ฝั่งโน้นเออ
ทีม อีกแล้วเนี่ย
ไม่
ผมอีกแล้วเหรอครับ
ครูด้วยครูเนี่ยทุกรอบเลย
ผมคุณอีกแล้วเนี่ย
พูดอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
หน้าคุ้นคุ้นเลยนะ
อ๋อ
มาตรงนี้มาตรงนี้
แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้เรื่อง
สองทีมนี้ถือว่าแรนดอมมาได้เข้ากันไหม เข้าขนาดนั้นเลยเข้าจริงอ่ะ อืมเอางี้ ดูจากสองทีมสีน้ำเงินสีส้มคิดว่าทีมไหนจะชนะเกมนี้
ทำไมส้มกันหมดเลยอ่ะทำไมตอบส้มกันหมดเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ส้มเหรอ
ทำไม
น้ำเงิน
อ๋อน้ำเงินแล้วโอเคโอเคน้ำเงินแล้วน้ำเงินแล้วน้ำเงินแล้ว
เอางี้ดีกว่าสี่จังหวัด สี่จังหวัดที่ผ่านมาพี่ไม่ได้ไปใครในที่นี้ที่ยังไม่ได้ชนะเลยสักเกมบ้าง คุณเหรอ
ปวดปวดเข้าไปปวด ได้ละ
อย่างนี้คุณกลายเป็น curse ของทีมสีส้มไปแล้วเนี่ย
ไม่ วันนี้ผมเอาสุด
โอเค
ผมชนะ
เราต้องตีไข่ให้แตก
ผมตีไข่แตก
มีแค่คุณคนเดียวเหรอที่สี่สี่จังหวัดไม่ชนะเลย
ได้
ตายแล้ว
พี่แทบพี่แทบพี่ลองแทบครับ
แต่ว่าทีมผมมีคนแบบว่าชนะสี่ตาติด
จริงเหรอ
ยิง
ใคร เฮ้ย มาคริส
มาคิด
สี่จังหวะสี่เกมคุณชนะหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหอะ
เขาไม่เคยแพ้ใครครับคนนี้
แสดงว่าจริงๆสีน้ำเงินก็ดูจะเข้าวินอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่ามีคนที่ชนะสี่คนส่วนสีส้มนี่มีทีมที่ไม่ชนะมีคนที่ไม่ชนะเลยด้วยแต่ไม่เป็นไรพี่จะเอาใจช่วย
ครับ
มันจะเข้าวินอยู่แล้วครับผม
ทุกคนโอเคนะ เอาล่ะเมื่อเราแบ่งฝั่งกันเรียบร้อยแล้วนะฮะจะขออธิบายถึงกติการหัสลับรหัสรักนะเราจะแข่งพร้อมกันสองทีมนะครับโดยทีมไหนที่ตอบได้ให้ไปชิงธงตรงกลางอ่ะเดี๋ยวอัญเชิญธงมาก่อน นี่จะมีธงตรงกลางมานะคือเกมมันจะเป็นลักษณะว่าเราเปิดภาพขึ้นมาเป็นหลายๆภาพที่มันแบบมีสักสามสี่ภาพหรือว่าจะเป็นภาพเดียวที่มันสื่อถึงคำหรือว่าสื่อถึงความหมายอะไรบางอย่างแล้วก็จะมีหมวดหมู่ให้จะมีพยางค์บอกให้ด้วยว่ามีกี่พยางค์แล้วเราก็แย่งกันตอบ
อ่า อืม
ฝั่งที่วิ่งมาจับเออเดี๋ยวไปอยู่หลังกรวยเลยเชิญอยู่หลังกรวย
อ่า
ตัวอะไรฮะ
ได้ฮะ
อ๋อรู้ไงรู้งานรู้งาน
อ๋อ
พร้อมแล้วอ่ะ
ฝั่งที่วิ่งมาแล้วจับธงได้ก่อนเนี่ยพี่จะให้ตอบก่อนนะฮะภายในเวลาสามวินาทีเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้เนี่ย จะโยนให้อีกฝั่งหนึ่ง จะโยนให้อีกฝั่งหนึ่งตอบภายในระยะเวลาห้านะห้าวินาทีนะแล้วก็ผลัดกันไปเรื่อยๆผลัดกันไปเรื่อยๆนะครับโอเค
ใช่
รหัสลับรหัสรักเกมต้องบอกว่าผู้แพ้เนี่ยมีบทลงโทษด้วย
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ยสี่สี่สี่จังหวัดที่ผ่านมานี่ผู้แพ้มีบทลงโทษป่ะ
มีครับมีครับเลยสักจังหวัด
ครับเก็บหมดครับ
ไม่เหมือนกัน
อะไรนะมีทุกจังหวัด
ใช่ไม่เหมือนกันเลย
ทุกจังหวัดครับ
โอ้แต่อันนี้ขอบอกเลยนะว่าอันตรายนะ
อุ้ยเหรอ
เฮ้ย
ถ้าเกิดใครโดนไปพี่บอกว่าอันตราย
อืมอุ้ย
เอออ่ะขอชุดคำใบ้หน่อยฮะ พร้อมไหมสีส้มพร้อมไหม
สุดๆครับ
สุดๆสีน้ำเงินนะพร้อมไหม
สุด
สุดๆทุกคนครับ ห้าพัน กว่าคนตรงนี้เนี่ยช่วยกันตะโกนตอบได้นะเพื่อให้ศิลปินที่เรารักนึกขึ้นมาได้นึกออกเออ เราจะเล่นกันสามนาทีเท่านั้นแล้วก็รันภาพไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวภาพแรกจะขึ้นมาพร้อมกับการจับเวลาแล้วมันดูจะใช้พื้นที่เยอะไปขอถอยก่อน โอ้ยแล้วต้องมาเลี้ยงเด็กสิบสองคนวันนี้เอาไงเนี่ย รหัสลับรหัสรัก ภาพแรกมาพร้อมกับการจับเวลาครับ นี่อะไรเป็นอาชีพเป็นอาชีพอาชีพสามพยางค์ นี่ทีมเขา คาบอะไรอยู่คาบอะไรอยู่
ไม่ไม่รู้อะ
เขาคาบอะไรอยู่
ครีเอทีฟเหรอ ใช่วะ
อะไรอะไรอ่ะ
ใครลองดูไหมเขาคาบอะไรเราคิดก่อนตอบมา
ครีเอทีฟ
คุณแจเอชี
สิบสี่ลูก
ครีเอทีฟ
เทียมเทียมถูกต้องสีส้มโอ้โห
ครีเอทีฟ
ภาพที่สองมาแล้วอันนี้เป็นของขึ้นชื่อเชียงใหม่เลยสี่พยางค์ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยคุณมด อะไร
อ่างน้ำ
อ่างแก้ว
พริก อ่างแก้ว
ครับไม่ใช่แก้วอะไร
อ่างแก้วตาช้าง เฮ้ยผิดแล้วผิดแล้ว
หมดเวลาหมดเวลา
พิมพ์พิมพ์
อ่างแก้วมช
ต่อมาภาพต่อมา
อันนี้เป็นหมวด เอ่อ T-Pop ฮะสี่พยางค์ เป็นเพลงเพลงของพวกคุณเนี่ย จาก ใครว่าไง
What you step?
สีน้ำเงินได้ไหมเพลงนี้ อ่ะอันที่สี่อันนี้เป็นอาชีพเป็นอาชีพเป็นอาชีพสามอย่าง อาชีพเก่าพี่ยงเนี่ยอาชีพเก่าเขาเนี่ย
หัวแล้วปวด
คอปเปอร์ ผู้กำกับถูกต้อง
ผู้กับ ไปดับ
เอาธงกลับมาก่อนเอาธงกลับมาก่อนเปอร์อ่ะคำต่อไปคำที่ห้า
ไปดับเลย
อะไรเนี่ย
ชุดล้านนาชุดล้านนา
ชุบน้ำตาถูก
อะไรสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินได้ไหม ตายแล้วทำของพังกันไปหมด
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาร์กา
เพลงเหมือนกันเป็นเพลงเหมือนกัน
คืออะไรอ่ะมาร์กาลิซ่าโมนาลิซา
เป็นเพลงเหมือนกัน โมนาลิซา
อุ้ยแต่เขาตอบผิดอ่ะ
ต่อมา อันนี้เป็นหมวดหมู่อาชีพโอ้นี่ยากนะเนี่ยอันนี้ยากนะเนี่ย หมวดหมู่อาชีพอันนี้คือ
โอ้ย
หออะไรหออะไร
รู้ด้วย อะไรอ่ะ ศิลปินไอดอลเหรอ
ถูกต้อง สีส้มนำไปก่อน
เฮ้ยคุณก่อน
เรา แปะ
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่ม
ให้ถูกให้ถูกน้ำเงินให้น้ำเงินให้เออเดี๋ยวพี่พิวไว้
เฮ้ยเดี๋ยว
ต่อมา
นมจีนน้ำเงี้ยว
ตบที่น้ำเงินถูกสีน้ำเงินเก่งเกิน อ่ะอ่ะข้อที่สิบข้อที่สิบเหลือเวลาอีกครึ่งนาทีเนี่ย อันนี้อะไร
ประตูอ่ะตอบ
ประตูอะไร ประตูอะไร
ประตู
หนึ่งสอง
ตาแปร ประตูตาแปร
โอเคถือว่าให้ถือว่าให้สีน้ำเงินนำไปแล้วอันนี้
ใครแม่งวิ่งเก่งวะ
เป็นชื่อสองพยางค์ สองพยางค์ สีม่วง
อัต อัตตา
ไม่ได้
ปีอัด
พี่อาถูกพี่อาถูก
ปีอัด ยัดยัด
หมดหมดเวลาหมดเวลาฮะ หมดเวลา
ไม่ได้อะไรเลย
ใช้เสียงขนาดนี้ไม่ต้องร้องวงร้องเพลงแล้วก็เสียงแหบแล้วเนี่ย
บีอาร์คุณตอบไม่ได้ได้ยังไง
จริง บีอาร์เก่งมากอันนี้ถือว่าให้นะอยู่ในเวลาพอดี
แป๊บนึงนะครับ
ครับว่าไง
คุณบอกว่าบีอาร์ตอบไม่ได้ไงบีอาร์ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ เมื่อกี้หันหน้าไป
นี่ไง นี่ตัว B ใช่ไหม
อ๋อรู้ขอโทษ
แล้วอัตตาแปลว่าไม่มีตาเป็น B R
อ่า ตา อ๋อ อัด
อ่า
ก็เป็นบีอาร์
เออ
อัด
B R ใช่
แล้วอัดแล้วอัดอยู่ไหน
ฮะ
อัดไงอัดแบบเป็นคำไง
ก็อัตตาไงแต่ว่าไม่มีตา
อ๋อบีอัด
มันเนอมันมันมันอายุเบียร์นิดนึงกับพี่อัดพี่อัดพี่อัด
อัตตาตับตา ทีมเราไม่ต้องปัญหาเยอะเพราะว่าทีมเราชนะอยู่แล้ว
โอเคครับผมไม่มีปัญหาเลย
ทีม Blind Bro
ได้ yes sir
ก็ seven seven points bro
yes sir
Yeah.
ก็เซเว่นพี่ท็อปพี่ท็อปคนเนี้ยคนเนี้ย
เออ ครับ คุณพล It's alright bro เราแพ้บ้างก็ได้ชีวิตของเรา
เดี๋ยวครับผมเก็บเรียบเลยพี่ห้าจังหวัดเนี่ย
เก็บเรียบคือชนะรวด
แพ้รวดเลยดิพี่
อ่ะขอสรุปคะแนนเมื่อกี้มีใครสงสัยคำไหนไหมแต่จริงตอบได้กันหมดนะ
ผมสงสัยทุกคำเลยครับ
ผมด้วยฮะ
แก๊งเด็กอินเตอร์ก็จะแบบสงสัยทุกคำอ่ะไหนลองดูลองดูอันที่ยากๆพี่ว่าเป็นคำที่
คำๆนะ
คำที่เจ็ดเนี่ยยากไหนดูคำที่เจ็ด
คำที่เจ็ด
คำที่เจ็ดโผล่ขึ้นมาคำว่าศิลปิน
อ๋อศิลปิน
ศิลปินไอดอลนี่หอศิลป์ไงศิลปีน
เออ สิ ไอ
ไอ
ดอลดอลโอ้
ดอลโอ้โห รวมกันเป็นศิลปินไอดอล
ตินปินาดอ
ใช่
ผมนึกถึง No Name อย่างเดียวเลยไม่มี ไอ้อันหลังสุดอะไม่ใช่ดองเลยอะ
ใช่ไม่มีดอลเลย
แต่นอกนั้นก็ถือว่าทำกันได้ดีมากนะฮะคือเล่นกันจนเนี่ยพ็อปเพิบนี่หักไปหมดเลยนะ เออสรุปคะแนนเลยแล้วกันนะครับเกมรหัสลับรหัสรักนะครับสีน้ำเงินชนะไปเจ็ดคะแนนต่อสี่คะแนน ทำให้มาร์คคริสเนี่ยเป็นคนที่ชนะทุกๆจังหวัดเลยใช่ไหมขอเสียงกับมาร์คคริสหน่อย brother
ไม่ได้นะเขาเขาตอบบ้างไหมเนี่ยเมื่อกี้
อะไรนะ
ไม่เขาตอบบ้างไหมเนี่ยเมื่อกี้
เป็นคนสั่งการเป็นคนสั่งการเหมือนกัน
เขาเป็นกองหลังเขาเป็นกองหลังคอยให้กำลังคอยผลักเพื่อนไปต่อ
ผมอะ กองหลังไง
คอยผลักเพื่อนไปต่อ
ไอ้ยกองกองหลังเราทำอะไรอยู่กองหลังเรา
ฮะ
เงียบเลยคนนี้เงียบเลย เงียบเลย
เฮ้ยผมตอบอันนี้ไปผู้กำกับ
ใช่
อ่า
ใช่
ตัวต่อภูมิกับ
เนื่องจากที่ผมเรียนภาพยนตร์มานะฮะ แต่ว่าจังหวะตอบเมื่อกี้นี่ผมไปชนพี่เน่ครับ
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหมเจ็บปะ
เจ็บ
อ้าวโทษโทษ โทษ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 
บอกแล้วว่าไม่ได้มาทำพิธีกร เอ็ม ซี มาเลี้ยงเด็กคือแล้วตอนนี้มีมีจังหวะที่แบบทุกคนวิ่งชนกันไปหมดเลยคือพี่ไม่รู้ทำยังไงทุกคนแบบวิ่งชนปังปังปังแต่ว่าถือว่าทำได้ดีอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญทีมงานเก็บธงนะฮะก่อนที่มันจะพังไปมากกว่านี้ นะฮะสีส้มจะต้องโดนนะฮะ รอบนี้ทีมที่แพ้หกคนนะครับซึ่งก็คือสีส้มเนี่ยจะต้องไปจับคู่กับทีมชนะนะเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ไปจับกันเองนะ จับคู่กันเสร็จปุ๊บ ฝั่งที่แพ้จะต้องทำอะไรก็ได้ตามใจทีมชนะหนึ่งอย่าง แล้ว แล้วต้องโพสต์ลง story ของตัวเองด้วย เช่นเช่นเช่นสมมติสมมติขุนพลจับจับคู่กันเองสมมติ
อ่า
ถ้าเองจะให้ขุนพลทำอะไรผมต้องทำแล้วก็โพสต์ลง story ของขุนพลเองด้วยเออ
แต่ว่าเลี้ยงข้าวอย่างนี้
ได้
อ่า
แล้วก็ขุนพลก็โพสต์เลี้ยงข้าวนี้เขานะครับเป็นบทลงโทษอย่างนี้เออแล้วก็โพสต์แล้วก็ใส่แฮชแท็ก
อ่า ได้ครับ
BUS underscore knock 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 underscore เชียงใหม่ด้วยอันนี้คือเป็นการบ้านนะเดี๋ยวทุกคนไปตรวจการบ้านกันเองนะฮะเออทุกคนไปตรวจการบ้านกันเอง
อาปาก
ชัยชนะเนี่ยมันช่างหอมหวานเหลือเกินเดี๋ยวพี่ขออนุญาตมาอยู่ทางฝั่งนี้บ้าง เมื่อกี้ไหนๆเราก็เล่นเกมเกี่ยวกับรหัสกันไปแล้ว ทีนี้อยากจะถามทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของรหัสบ้าง ว่าแต่ละคนเนี่ยมีรหัสลับไหนที่มันบ่งบอกถึงความรักโดยที่ไม่มีคำว่ารักบ้าง เออ
เฮ้ย
เอเอก่อนเดี๋ยวพี่อยากรู้ของเอเอก่อน
ครับผม
รหัสลับไหนที่ มันเป็นการสื่อรักแต่ไม่มีคำว่ารักครับเอ
เอ่อการพูดว่ากินข้าวเยอะๆก็ได้ครับ
กินข้าวเยอะๆทำไมทำไมถึงต้องบอกให้เขากินข้าวเยอะๆ
จะได้มีแรงไงแรงมาคิดถึงพวกเรา
เออ เดี๋ยวถ้าหิวข้าวมันจะไม่มีแรงมาคิดถึงพวกเราซะอ้าวโอ้โหดีดีดีต่อไปใครดีน้องเน็ก
ครับ คำว่า เรอแล้วกันครับผม
เรอ
เฮ้ย
เรอ
มันเรออะไร
เรอทัก
อ๋อ เรอทักรักเธอ
เรอทักรักเธอนะครับผม แต่ว่าเราไม่มีคำว่ารักไงเพราะเราเรออย่างเดียวเราเรอทัก
ใช่
อ่า
เออแล้วเวลาเน็กรักใครเน็กก็จะเดินไปแล้วก็เออ ใช่ไหมแต่พี่ชอบนะพี่ชอบทำอะไรกันนะพี่ชอบส่วนตัวพี่ชอบ
ก็ไม่ เอาล่ะ โอเคครับผม
เวลากินน้ำมันลงน้ำลงคือเดินแบบเออเออ
พี่ชอบผมก็ดีใจ
เออเดี๋ยวพี่จะคอยเก็บคลิปเบื้องหลังเน็กเดินไปเลอใส่คนอื่น
อ่า
นะไม่รู้จะไม่รู้จะได้เปล่า
ไม่มีไม่มีครับผมครับผม
ไม่มีไม่มีโอเคฮาร์ทครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะก่อนตอบเลยวันนี้พี่ว่าฮาร์ทโคตรหล่อเลย
ครับ
คือ พี่ดูอยู่ข้างหลังคือพี่ๆไซทีมงานช่างแต่งหน้าคือกรี๊ดฮาร์ทกันทุกคนหล่อไหมวันนี้ เชิญตอบได้
ไปไม่เป็นเลยทีนี้
ลืมเลยลืมเลย
อ่ะอ่ะผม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 จะถามเขานะวิธีบอกรักผมจะถาม
ครับ
เงินพอใช้ไหมครับ
คือถามแค่นี้เลย พอใช้ไหม ถ้าไม่พอพี่ฮาร์ททำไง
เอาเลขบัญชีมาครับ
โอ้
ศูนย์เจ็ด
เออ อ้าวไทยสงสัยคนนี้ช็อตจริง
ฮะ
เออคือแค่บอกว่ามีเงินพอใช้ไหมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราโอนให้ไปใช้นิดๆหน่อยๆเออแต่
ไม่หน่อยไม่หน่อยด้วย
โอนเยอะด้วย
เอาเอาเท่าไหร่อ่ะ
โอนมาทางรวยซะแล้ว มาทางสุลต่านซะแล้วคุณฮาร์ทเออถือว่าดีถือว่าดีนะฮะเปอร์เฮ้ยไม่ใช่เปอร์สิต้องเรียกว่า เหมียวเปอร์ เหมียวเหมียวเวอร์เอ้ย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 เหมียวเปอร์
โอ้โยโยพี่เดชโย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหมียว แล้วแล้วกบเกลื่อนแล้วกบเกลื่อนไม่อันนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจคือพอดีแฟนๆเปอร์เนี่ยเขาแบบเอ่อทวิตเตอร์มาหาพี่บอกว่าให้แซวอย่าไปแซวเหมียวเปอร์นะวงเล็บแซวได้เลย คือพิมพ์มาหาพี่อย่างนี้พี่ต้อง
เอาเอาจริงผมก็งงเหมือนกันทุกวันนี้บางทีผมเอ่อโดนเรียกว่าพี่เดช
ครับ
พอเรียกคือพี่เดชขอท่าเหมียวหน่อย
อ้าวกลับไปเป็นเหมียวเหมือนเดิม
ใช่ก็งงเหมือนกันโอเคมาประโยคบอกรักดีกว่าครับ
เออ ครับ ครับ
ช่วยๆกันช่วยๆกัน
มามามา
อ่าไหนมา
เอาสมมุตินะสมมติผมจะบอกรักใครเนี่ยผมจะถามคนนั้นก่อน
อืม
ผมจะ เออคือผมขอ ผมขอเป็นรองเท้าคุณได้ไหมครับ
เฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมจะได้เดินกับคุณทุกฝีก้าว
โอ้ ยังไม่จบยังอีก
อะไรนะ
ผู้ชายคนนี้ จะไม่มีวันไปจากเธอ
เสียงเสียงสั่นด้วยเสียงสั่นด้วย
เรียงสั่นด้วย
จะเป็นรองเท้าของเขาจะได้เดินไปด้วยกันทุกฝีก้าวดีดีแล้วรองเท้ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าไซส์มันพอเหมาะพอดีกับกันและกันด้วยนะฮะโอเคเยี่ยมเลยนะใครอีกน้องไทย
ใช่ครับ ใช่
ครับ อันนี้แบบสาระเลยนะ
เอาดีเอาจริงชอบเลยพี่ชอบวิชาการเนี่ย
อ่า
แบบจริงจังเลย
อืม
สาระสาระ
อืม
ประโยครักที่ไม่มีคำว่ารักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมเกลียดเธอ
เฮ้ย
เพราะว่าโบราณบอกไว้ว่าเกลียดสิ่งใดได้สิ่งนั้นครับ
ตายแล้ว
เพื่อนแกล้งเขิน
เดินอย่างเดียวเลย
แล้วมาสายละครซะด้วยเมื่อกี้ผมเกลียดเธอเราชัดเจนเกลียดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นแล้วกันนะ
อ่า
ต่อไป ภูทัชชัยดีกว่าน้องภู
ครับพี่ชาย
รหัสลับที่ไม่มีคำว่ารักของภูคืออย่าอย่าเราอย่าเพิ่งไปเขินเองสิเราแบบมั่นใจเราพูดออกไป
ผมอยากเป็นกระดาษทิชชู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันดีตรงไหนอะไรชู่มันดีตรงไหน
จะได้ซับน้ำตาให้เธอในวันที่เธอเสียใจครับพี่ชาย
โอ้จะได้ซับน้ำตาให้
ความรักที่ดีต้องอยู่กับเขาในวันที่เขาเศร้าด้วยครับ
จริงไปอยู่กับเขาแค่ในวันที่มีความสุขมันไม่พอต้องอยู่ในวันที่เขาเศร้าด้วยนะฮะแล้ววันไหนถ้าเขาแบบปวดถ่ายหนักเราก็ช่วยได้ดีช่วยได้ดีไม่ดีไม่ดีไม่ดีช่วยได้ดีนะข้อเจ็ดคนที่เจ็ด
ใช่
เค พี
Yes sir.
ขุนพล brother
ครับผมอุ้ย
ครับ
มันมีตุ๊ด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 มันเป็นรหัสลับเข้ามาในหูผมเมื่อกี้
รหัสเข้ามาในหูเราว่าอะไร
เขาบอกว่าต้องการเพื่อนหกคนไปเตรียมตัวก่อนครับพี่
อ๋ออ่ะถ้าอย่างนั้นพี่ขออนุญาตให้หกคนที่ตอบคำถามของเราไปแล้วลงไปเตรียมตัวก่อนละกัน
อ่า ครับผมส่วนพี่ท็อปกับพี่ขุน
เออ
จะดูแลน้องๆเองครับผม
เชียร์ พี่ท็อปกับพี่ขุน
เดี๋ยวครับผม
จะดูแลทุกคนเอง
เออท่าหายไปไหนเมื่อวานยังซ้อมอยู่เลยว่าท่าเนี้ย
ตอนนี้ตอนซ้อมมันก็แบบแผลมันก็แบบเบลอเบลอมันก็เบลอเบลอนะขุนพล
ครับ
แล้วรหัสลับของน้องที่มันไม่มีคำว่ารักคืออะไรครับ
คอนแทคเลนส์นะ
คอนแทคอะไรที่เราใส่ตาเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมอยากเป็นคอนแทคเลนส์ให้เธอครับ จะได้อยู่ในสายตาเธอตลอดไปครับผม
โอ้
ทุกการมองเห็น
โอ้ my god
อยากอยู่ในนั้นนะครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดได้ขุนพลเป็นคอนแทคเลนส์นี่ตอนกลางคืนที่ไม่ถอดใส่จนตาแห้งเลยปกติต้องถอดล้างตอนกลางคืนนี่ใส่ครับตื่นมาจะได้เจอกันอีก
ครับ
คนต่อมาเหลือใครเนี่ยทีมซีดเลยคนนี้คนนี้เขาคิดตลอดคืนเลยนะแบบพี่ท็อปเอาไงดีว่าพรุ่งนี้ผมอะไรเป็นรหัสลับว่ายังไง
อ่า ฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ย ฝากอะไรไว้
ฝากไว้ค่อยมาต่อใหม่แล้วกัน พูดเล่น บอกว่ารหัสลับของผมจริงๆอ่ะคือ BUS First Thailand Fan Con Tour
อ๋อ คือสิ่งนี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นทุกภาค
ที่เป็น ใช่ที่เป็นรหัสรหัสสื่อรัก รหัสลับสื่อรักที่ไม่มีคำว่ารัก
เออ
คือ BUS First Thailand Fan Con Tour เพราะว่าอ่ะในประโยคนี้มันไม่มีคำว่ารักใช่ไหมแต่ว่าพอเราลองมองเข้าไปจริงๆว่า
อืม
BUS First Thailand Fan Con Tour เนี่ยมันมีแต่คำว่ารักเต็มไปหมดเลย
เออ
แบบนี้การที่ผมได้อยู่บนเวที การที่พวกเธอได้อยู่ด้านล่างเวที มันมีแต่ความรักแบบว่าอบอวลเต็มไปหมดในในคำว่า BUS First Thailand Fan Con Tour ครับ
จริง
หล่อปะล่ะ
รอ
โอ้ handsome ของวันนี้
เอาหล่อเลย
so handsome มากๆ คือเรื่องจริงเลยพี่ก็รู้สึก
อันนี้ตอบจากใจนะ ไม่ได้ตั้งใจตลก
เออ
รู้ว่ามันไม่ตลกแต่อยากพูดอันนี้
เออ แต่ก็เรื่องจริงนะน้องพีเพราะว่าพี่ว่า
โอเคไหม มันคือเรื่องจริง
fan con ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นทั้งทั้งห้าจังหวัดเนี่ย มันเป็นมันตลบอวลไปด้วยความรักจริงๆ
ใช่
ทั้งที่น้องๆมอบให้กับทุกคนให้กับพวกเธออย่างที่เขาบอกไงให้กับพวกเธอแล้วก็ที่พวกเธอ
ถูกถ้าเบื่อ fan con ก็
มอบให้กับพวกเรา
เป็นแฟนกันก็ได้
เอ้ย เอางั้นเลยเอาไปทางนั้นเลย
ก็อยากแวะมาได้แต่ขอนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมันไม่ฮาโอเคไหม
เออ อ่า ก็ไม่มาเม็ดนี้ตั้งแต่แรกเดี๋ยวพอฮาระเบิดเถิดเทิงเลยทีนี้นะฮะ ต่อมา จินวุกเซนไป
ครับ ตามผมใช่ไหมครับ
จินวุกซอนเป
ของผม
จินวุกอะไรบายบายนะ
จินรุ่นพี่รุ่นพี่
อ๋อใช่ใช่ซอมบี้อ๋อผมลืมไปเลยผมลืมคำนั้นไปแล้ว
จิน จินวุกซอนเป ลืมเข้าไปแล้ว
ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงภาษาเกาหลีเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับของผมคือผมแบบว่าขอทำท่าทางแล้วก็ขอขอแบบว่าพูดด้วยอะไรกัน
จินวุก ได้ ได้ครับ
ครับ เอาสุดอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไปใกล้แล้ว เฮ้ย
แล้วฝั่งซ้ายด้วย
เนอะ
จุ๊บไปไกลๆจุ๊บไปไกลๆ
แบบ
สุดท้ายนะ사랑해
แค่สามพยางค์มันก็
ไม่มีคำว่ารักนี่ภาษาเกาหลีครับ
เออ ก็คือเราก็ปล่อยภาษาเกาหลีเป็นซาไง
yeah
เออก็คือแปลว่าฉันรักเธอ
yeah แปลว่ารัก
แปลว่ารักเฉยๆอ๋อ
ใช่
โอเคโหแต่เมื่อกี้คือเป็นสามพยางค์นี่นี่กระเด็นไปถึงแถวหลังสุดเลย คือประทับไปในจิตใจเลยนะจินวุกซอนเบ
เล็บ
อยากให้เป็นรุ่นพี่ อยากให้จินวุกเป็นรุ่นพี่
ได้เลยครับ
จังที
ครับผม
รหัสลับรหัสรักของจังที
จมูกครับ
จมูก nose เนี่ยนะ จมูกเนี่ยนะ
ผมจะได้อยู่ในทุกลมหายใจของเธอหอมสดชื่น
ไหนลองหายใจหายใจแรงๆหายใจเข้าก็เป็นเธอ
หายใจออกหายใจออกเธอก็ออกไปเอ้ยหายใจเข้าไป
แล้วก็เลี้ยงไว้อย่างนี้ถ้าออกมาจากเธอก็เติมเข้าไปใหม่
อืม
อยากได้แบบเมื่อวานทำไมไม่เอาแบบตอนแบบ
อ่าอ่า
อ่ะสมมตินี่คือรอบรอบ
ผมมีอีกคำหนึ่งครับ
run through สมมติรอบ run through พี่ชอบพี่ชอบอันนี้
จังทีครับ
เฮ้ยยังไงอันนั้นมันชื่อเราไม่ใช่หรอ
แปลว่าเวลาผมรักใครเนี่ยพูดพูดผิดครับจังทีแปลว่าความรัก
อ่า
เพราะว่าสมมติคุณรักใครให้คุณไปบอกเขาว่าจังทีฮะ
เดินไปบอกว่าจากที
ยกตัวอย่างเลยครับคุณพี่ตอบแจมครับ
ยกตัวอย่างนะสมมติว่าแฟนๆเนี่ยตะโกนบอกจังทีไม่ต้องบอกว่ารักนะจังทีพูดแค่ว่า
อ่ะแล้วที่พี่วิดีโอคอลกับแม่ไม่มีแล้วเหรอ
ก็ ไม่เอาแล้วคิดไม่อยากเล่นแบบแบบกลัวมันจะแห้ง แต่รอบ run through ก็ถือว่าเป็นรอบ run through
จริงครับ
เออนะสุดท้ายยังอีกมีอลันก่อน โอ้เดี๋ยวนี้กล้ามใหญ่กล้ามโตนะเรา
นี่ เดี๋ยวมันมีหายหมดพี่ท็อป
รหัสลับรหัสรักของเราคือ
ก็คือ ให้ขับไปรับเลยครับ
แสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าสักห่างไปสักร้อยยี่สิบโลพอไหวไหม
อ๋องั้นก็กลับบ้านเองนะครับ
เป็นร้อยยี่กลับเองแล้วเหรอเฮ้ยร้อยยี่เราก็ต้องขับได้
อ่าได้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 
เออ
นี่มีวันหนึ่งมีเรื่องเล่าเอ่อ มีวันหนึ่งกลับจาก fan con tour ครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองนี่แหละแล้วแบบเหมือนไป
ครับ
ครับ
กินข้าวกันมั้งแล้ววันนั้นผมไปตัดผมไปดัดผมมา แล้วแบบเหมือนเพื่อนๆอยู่ดีๆก็นัดกันว่าแบบเอ้ยไปกินข้าวกันไหม
อืม
อืม
แล้วก็เหมือน ผมก็อยู่ใกล้ออฟฟิศพอดีแล้วบอกว่าตอนนั้นขุนอยู่บ้านก็ไปรับขุนมาอะไรเงี้ยเพราะแบบอยากให้แบบเพื่อนแบบไปกินข้าวด้วยกันเยอะๆ
อืม
ก็รู้สึกแบบ ชอบ take care เพื่อนครับผม
ดี
ไว้ใจได้ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็คือไปด้วยกันซึ่งวันนั้นเนี่ยหลังจากอลันกินข้าวเสร็จปุ๊บอลันไล่ส่งทุกคนเลยนะตามบ้านเลย
อ๋อผมผมให้เพื่อนกลับเองครับ
เอ้า
พาพาพาไปอย่างเดียว
ตามไอเราก็นึกว่าไปโถเอ้ยมาคริส
ครับผม ไม่มีคำว่ารักใช่ไหมครับ
ไม่มีห้ามมี
มาร์คตื่นแล้วครับ
มาตื่นแล้วครับ
ใช่ครับ
เป็นประโยคที่ไม่ใช่แค่แฟนๆอยากได้ยินทีมงานก็คืออยากได้ยินด้วย
เมื่อกี้มีพี่เมคอัพบอกว่าวันนี้ไปบนมาเลยบอกว่าขอให้มาร์คได้นอน
แต่เมื่อคืนได้นอนไหม
หลับเต็มอิ่มเลยครับเมื่อวาน
หลับเต็มอิ่มเลยดีมาก
อันเนี้ยคือต้องบอกว่าแบบตื่นแล้วเนี่ยจะได้มาเจอความรักไงเจอทุกคนครับ
เออ นะก็คือประโยคนี้คือเป็นประโยคที่พี่ว่าทีมงานก็น่าชื่นชอบด้วย
ครับผม
นะฮะมาร์คตื่นแล้วครับตื่นแล้วได้พบกับทุกคนได้มอบความสดใสให้กับทุกคนนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าน้องชายของผมแต่ละคน